สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันพฤหัสที่ 27 กันยายนนะคะสำหรับเมื่อคืนวานนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงไป 12.80 US ดอลลาร์ต่อออนซ์มาปิดที่บริเวณ 1,753.60 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จากความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ยูโรโซน และก็ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกค่ะ หลังจากที่เกิดการประท้วงในสเปนและกรีซนะคะ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสเปนที่พุ่งสูงขึ้นมาที่ระดับ 6% อีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงแนวโน้มที่มูดี้นะคะ อาจจะลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลงในสัปดาห์นี้ค่ะ ก็กดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมานะคะ ขณะที่การอ่อนตัวของราคาน้ำมันในช่วงแรก กดดันให้ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวร่วงลงมาต่อค่ะ โดยลงไปถึงต่ำสุดที่บริเวณ 1,736 นะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตัวเลขสต็อกน้ำมันปรับตัวลดลงมามากกว่าที่คาดการไว้ก็หนุนให้ราคาน้ำมันและราคาทองคำสามารถ rebound กลับขึ้นมาในช่วงท้ายนี้ได้นะคะ สำหรับประเด็นอื่นๆนะคะก็คือ มีการประท้วงอย่างที่บอกนะคะในสเปนและกรีซนะคะก็เลยส่งผลทำให้กดดันราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้ ฝรั่งเศสนะคะอัตราการว่างงานที่พุ่งสูงขึ้นนะคะเกิน 3 ล้านคนแล้วนะคะก็เป็นแรงกดดันอันที่2นะคะดังนั้นในช่วงนี้สัปดาห์นี้นะคะต้องรอดูเกี่ยวกับวิกฤตหนี้ของยูโรโซนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งในวันพฤหัสและวันนี้และในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการประชุมอย่างเช่นของสเปนนะคะวันนี้คณะกรรมาธิการยุโรปนะคะก็จะมีการเปิดเผยเรื่องการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของสเปนนะคะว่าสรุปแล้วจะให้ความช่วยเหลือไม่ให้ความช่วยเหลืออย่างไรนะคะขณะที่ในวันศุกร์จะมีการประชุมระหว่างอิตาลีกรีซไอร์แลนด์แล้วก็สเปนนะคะว่าจะมีประเด็นสำคัญใดๆก็ต้องรอติดตามดูนะคะ สำหรับเมื่อคืนวันนี้สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะอย่างยอดขายบ้านใหม่นะคะก็ทรงตัวอยู่ที่ 373 นะคะ และตัวเลขสต็อกน้ำมันอย่างที่บอกค่ะอ่อนตัวลงมานะคะมากกว่าที่คาดกันไว้นะคะแล้วก็ลดลงมากกว่าจากเดิมค่อนข้างเยอะนะคะมาอยู่ที่ลบ 2.4 นะคะ สำหรับตัวเลขอื่นๆนะคะอย่าง SPDR วันนี้นะคะเป็นการขายออกครั้งแรกหลังจากที่ซื้อติดต่อกันเกือบ 2 เดือนนะคะตอนนี้มายืนอยู่ที่ 1,320.78 ตันลดลง 10.55 นะคะก็คือขายออก 10.55 ตันนะคะในวันนี้ สำหรับดาวโจนส์ปรับตัวลดลงนะคะ 13,414 จุดนะคะค่าเงินยูโรและราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมาเช่นเดียวกันนะคะก็คือทั้งสองตัวนี้ก็กดดันราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะยูโร 1.2878 นะคะสำหรับ ราคาน้ำมันมาอยู่ที่ 89.98 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะ ถ้าเราลองมองดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะในราย 4 ชั่วโมงเราก็จะพบว่าราคาทองคำนะคะหลังจากที่ร่วงลงมานะคะเห็นไหมคะมาแตะอยู่ที่กรอบล่างของ Up Trend Line ระยะสั้นนะคะก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าไม่ร่วงต่ำกว่า 1,740 1,730 นะคะก็จะมี rebound กลับขึ้นมาค่ะซึ่งการ rebound ครั้งนี้นะคะก็ต้องรอดูดีๆว่าสามารถทะลุผ่าน 1,755 1,750 ได้หรือไม่นะคะถ้าผ่านไปไม่ได้ก็คงจะมีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้สัญญาณในช่วงเช้าช่วงบ่ายประมาณนี้นะคะจะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้ก็ดูแนวต้านก่อนว่าผ่านไหม 1,755 1,750 นะคะ ถ้าผ่านนะคะรอดูอีกทีที่ 1,765 1,777 นะคะแต่นะคะถ้าไม่ผ่าน 1,755 1,750 ก็คงจะมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบที่ 1,740 1,735 อีกครั้งหนึ่งและการหลุด 1,735 นะคะเราต้องมาดูอีกทีตรงบริเวณ 1,720 1,710 เลยอีกทีก็คงน่าจะเรียกว่าเป็นการพักฐานใหญ่นะคะต้องรอดูว่าครั้งนี้เป็นการพักฐานที่ระดับใดก่อน แต่ถ้าเราดูจากภาพกราฟรายวันนะคะจะเห็นมีสัญญาณบวกเล็กๆนะคะคือ Stochastic เริ่มหักหัวชี้ขึ้นนะคะดังนั้นการ rebound กลับขึ้นมาได้หลังจากแตะ 1,736 นะคะ rebound กลับขึ้นมาได้อย่างนี้นะคะอาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ต่อก่อนในระยะสั้น แต่ก็ต้องรอดูอย่างที่บอกว่าผ่านหรือเปล่า 1,755 1,750 ถ้าไม่ผ่านก็ร่วงลงมาต่อแต่ถ้าผ่านนะคะก็ ดูบริเวณถัดไป 1,765 1,777 นะคะ ช่วงนี้นะคะ trading ในกรอบแล้วก็อาจจะทยอยซื้อถ้าร่วงลงมาตามแนวรับนะคะอย่าเพิ่งรีบเข้าสะสมเพราะว่าอาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้อีกนะคะเนื่องจากภาพยังไม่ชัดว่าสรุปแล้วจะอ่อนตัวลงมาที่ระดับใดนะคะตอนนี้เห็นแค่สัญญาณว่าจะมีการ rebound กลับขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ชัดเจน ดังนั้นนะคะเล่นตามกรอบแนวรับแนวต้านโดยแนวรับ 1,740 1,735 แนวต้าน 1,765 1,777 นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ